ครั้งแรกในชีวิตลองกินถั่วเน่านัตโตะเอ๋ยจะไหวไหมเนี่ยอ่ะอยู่ที่ร้านออโตยะนะคะ เห็นเมนูนี้พอดีแล้วแค่ประมาณ หกสิบ กว่าบาทลองสั่งดูเลยละกันอยากจะลองกินมานานละ ซึ่งในเซตนะคะเขาก็จะมีนัตโตะแล้วก็เหมือนโรยผักโรยมาให้เป็นพวกต้นหอมนะ แล้วมาพร้อมกับมัสตาร์ดค่ะ เราก็แอบไปดู review คนอื่นที่เขากินง่ายๆกันนะคะเขาใส่มายองเนสด้วยก็จัดไปเลยค่ะ ขอมายองเนสมาเพิ่มได้แล้วก็ควักมายองเนสทั้งหมดใส่ลงไปเลยคือตื่นเต้นมากๆเลยอะว่าจะอร่อยไหม
คนไปเลยค่ะให้มันยืดยืด
ลืมบอกไปไอมีหยด soy sauce ไปนิดหน่อยค่ะ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้พินดาดูบ้าง
ดาดาดูแล้วอยากกินจังเลยเมื่อกี้กลัวเดี๋ยวก็อยากกินนะ
มาม่าก็กลัวนะคะ แต่ก็อยากลอง อ่ะหนึ่งสองสามง่ำเข้าไป
อะไรสดชื่น
จริงเหรอ
น้ำไม่ได้กินนะคะแต่เฮียกี้ลองกินปรากฏว่าเฮียกี้เผ็ดมาก
มันมีความขมนิดนึง แต่มันก็อร่อยนะ สรุปว่านั่งกินไปนะคะ เอานัตโตะที่คลุกเคล้าได้เนี่ย มาโรย top กับข้าวญี่ปุ่น แล้วในข้าวญี่ปุ่นนั้นก็ใส่ไข่ออนเซนแบบนี้ แล้วก็โรยพริกนิดนึงนะคะ อือหือปรากฏว่าดีมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมีประโยชน์ด้วยนะ อยากลองชิมก็ไปลองทานกันดูนะคะ บ๊ายบาย